ปัจจุบันอายุ หกสิบเอ็ด ย่าง หกสิบสอง นะครับ ผมเกษียณแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าสำคัญที่สุดนะครับ ผม รักษาสุขภาพนะครับ เรื่องอาหารการกินต้องทานให้มีประโยชน์นะครับ เรื่องออกกำลังกาย ซึ่งผมทุกวันนี้ผมออกกำลังกาย ทุกวัน
ออกกำลังกายการเล่นกีฬานี่จะจะต่างกันนิดนะฮะ ตามตามความหมายของผมนะออกกำลังกายนี่ส่วนมากจะใช้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีเพื่อให้เลือดไหลเวียนนะฮะเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นต่างๆนะรวมทั้งระบบต่างๆในร่างกายทำงานดีขึ้นแต่เล่นกีฬาเนี่ยมันมีการเอาแพ้เอาชนะนะ การกีฬาเนี่ย และรวมทั้งการออกกำลังกายเนี่ยมันต้องออกกำลังกายกล้ามเนื้อต้องออกทำงานสูงนะฮะเมตาบอลิซึมการเผาผลาญต้องใช้สูงร่างกายต้องใช้เอนไซม์สูงมาก นักกีฬาต้องใช้สูงมากเลยนะฮะนักกีฬาทุกวันนี้นะถ้าวิทยาศาสตร์กีฬาเนี่ยต้องให้นักกีฬากินเอนไซม์ฮะเพราะมันต้องใช้เอนไซม์สูงมากในการแข่งขันนะครับ เป็นเรื่องสำคัญมากนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นตัวหลักก็คือว่า มีมีคนหนึ่งที่ได้ทดลองการใช้เอนไซม์กับนักกีฬาชื่อดรดีทริชนะฮะอยู่มหาลัยเพนซิลเวเนียฮะได้ทดลองการใช้กับนักกีฬาเพราะว่านักกีฬาที่ทำให้ทำให้เหนื่อยน้อยลงและที่สองเมื่อเวลาบาดเจ็บเนี่ยหายเร็วขึ้นหนึ่งเท่าฮะ
Qualites นะครับเป็นตัวที่ช่วยเสริมการออกกำลังกายนะครับทำให้รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นมีความ อดทนขึ้นนะครับออกกำลังกายได้ ยาวมากขึ้นนะครับผมเข้าเข้ายิมยกน้ำหนักนะครับผมยกน้ำหนักได้ หนักมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเป็นส่วนช่วยที่ทำให้มี กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นด้วยครับ
มันลองใช้ดูนะอันนี้จะได้ประโยชน์มากนะครับ การการออกกำลังกายเนี่ยมันต้องใช้ทั้ง เอนไซม์เพราะเวลาออกกำลังกายเนี่ยร่างกายจะสร้างระบบเผาผลาญนะมันจะสร้างอนุมูลอิสระขึ้นอนุมูลอิสระชื่อ free radical นะฮะ เป็นอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นตัวตัวนี้ตัวร้ายฮะชื่อไทยอนุมูลอิสระมันเพราะฮะแต่ชื่อฝรั่ง free radical นี่ตัวแรงฮะ radical นี่แปลว่ารุนแรงมากฮะ ฆ่าฆ่าล้างผลาญเลย radical นะฮะฟรีนี่อย่างอิสระเลยมันทำลายอย่างแหลกเลยแต่เราแปลไทยอนุมูลอิสระได้ชื่อเพราะไปตัวนี้ตัวร้ายฮะดรเดนแฮมฮาร์แมนได้จำกัดความตัวนี้ไว้แล้วของไทยในในเนบราสกานะฮะว่าตัวนี้ตัวอันตรายและเวลาออกกำลังกายเนี่ย free radical ออกเยอะฮะและทำให้แก่เร็วฮะ นะสังเกตนักกีฬาเนี่ยสามสิบ สามสิบ สามสิบห้าแก่หมดแล้วนักฟุตบอลสามสิบขึ้นไปไม่ไหวแล้วเป็นโค้ชแล้วฮะอันนี้เป็นนักมวยยิ่งแย่ใหญ่ยี่สิบกว่าเพราะว่าไม่กินเอนไซม์ตอนนั้นมาร่างกายเราต้องเอาเอนไซม์ของในร่างกายนี้มาใช้มากเกินไปครับเพราะฉะนั้นจำเป็นมากนะครับและเมื่อเวลาหายเนี่ยจะหายเร็วขึ้น ผมพยายามสมัยก่อนเนี่ยมันแรกๆผมพยายามเตือนให้นักกีฬาเรามีนักเทนนิสเราคนเก่งมากตีไม่ถึง เก่งหมดหนึ่ง สอง สามชนะเรื่อย พอเกมห้าแพ้ทุกเกือบทุกครั้งเลยฮะเพราะว่าร่างกายมันขาดเอนไซม์ และขาดเกลือแร่บางอย่างฮะถ้าคนนี้ได้กินเอนไซม์ได้กินเกลือแร่เนี่ยสามารถตีได้ถึงห้าเกมฮะ นักกีฬาสังเกตนะนักกีฬาไทยเนี่ย ไม่ ขาดไอ้ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผมว่าควรจะศึกษาดูอีกทีนะครับ
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ หากคุณสั่งซื้อ Qualites หนึ่ง ขวดขนาด หกสิบ แคปซูล ราคา สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท รับฟรีทันที Qualites หนึ่ง ขวดขนาด สามสิบ แคปซูล มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น ห้าพันสามร้อย บาท แต่เดี๋ยวก่อนราคานี้เราไม่ขาย เราขายเพียง สามพันสองร้อย บาท สามพันสองร้อย บาท เท่านั้น รีบโทรเลยรับเพียง ยี่สิบ ท่านแรก โทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ถึง หก ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด เก้า เก้า สี่ สี่ และ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก หก หก